ติดตามอาการพี่ปอตลอดอยากให้อยากเห็นข่าวที่แบบว่ามีแต่ดีขึ้นดีขึ้นนะคะก็แล้วก็วันนี้เหมือนเมื่อเช้าได้ข่าวเรื่องบริจาคเลือดด้วยก็
ค่ะ
คุยถึงสาเหตุจริงๆกับป้าอ้อยว่าเป็นยังไงมายังไงทำไมถึงต้องอะไรยังไงจริงๆป้าอ้อยก็บอกว่าเป็นเหมือนกับบุญเหมือนกุศลที่อยากจะให้พี่ปอเนี่ยได้ได้แบบ ในนามพี่ปอที่จะแบบเหมือนมีส่วนในการช่วยเหลือผู้ป่วยคนอื่นด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเอ่อก็ยังมีผู้ป่วยอีกหลายๆคนที่ยังต้องการเลือดหลายๆกรุ๊ปอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยแบบอยากจะเชิญชวนทุกๆคนมาช่วยกันบริจาคแล้วก็จะได้เป็นการเซอร์เอ่อเสริมหรือว่าเพิ่มบุญกุศลให้กับพี่ปอด้วยค่ะ
เมื่อกี้มีโอกาสให้กำลังใจพ่อพี่ปอยครอบครัวพี่ปอยยังไงบ้างครับ
เมื่อกี้แต้วก็แบบเหมือนกับ เอาซื้อขนมซื้ออะไรมาให้นิดหน่อยแล้วก็แล้วก็อยากจะเป็นกำลังใจให้เขาก็บอกเขาว่าแบบยังไงก็อยากจะให้อดทนรอเพราะว่าปาฏิหาริย์ก็เกิดขึ้นทุกๆวันได้นะคะก็ก็เชื่อว่าพี่ปอจะกลับมาค่ะ
ส่วนตัวมีโอกาสได้ร่วมงานพี่ปอสองสามเรื่องเป็นไงบ้างครับพอได้ทราบข่าว
ใช่ อะไรนะคะพอทราบข่าวใช่ไหมคะก็ใจหายตกใจเหมือนกันแล้วก็ติดตามอาการอย่างที่บอกอยู่เรื่อยๆค่ะแล้วก็คิดว่าพี่ปอน่าจะกลับมาได้แน่นอน
พอได้ทราบข่าว อ่า
กับพี่ปอเองที่แต้วได้ร่วมงานพี่ปอเป็นยังไงบ้าง
พี่ปอน่ารักมาก แล้วก็เป็นพี่ที่คอยห่วงใยดูแลน้องๆในกอง แล้วก็เป็นเรียกว่าแบบคนคนแรกๆที่ทำให้เรารู้สึกแบบสบายใจในการทำงานด้วยอะไรเงี้ย เพราะว่าพี่ปอเขาแบบเหมือน แต้วก็เล่นเล่นเรื่องแรกๆกับพี่ปอเลยอะค่ะ ก็เลยรู้สึกว่าแบบเออเป็นพี่ที่เราอยากจะได้ร่วมงานอีก อยากมีโอกาสให้พี่เขากลับมาทำงานอีก
โอเค
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ